สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วงที่สองกับครูพี่กันนะครับ โดยในช่วงที่สองนี้เองนะครับ ครูพี่กันจะมาช่วยน้องๆในการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะสร้างเกมไปโชว์เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆครูอาสาในวัน Big Day ที่จะมีขึ้นในเดือนหน้าหรือเดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งการที่จะสร้างเกมได้เนี่ยองค์ประกอบหลักสำคัญของเขาเลยเนี่ยคือเกมเราต้องมีเรื่องราวนะครับ ซึ่งเรื่องราวมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าเราจะมีตัวละครอะไรนะครับ เราจะมีเป้าหมายของเกมนี้เป็นอะไรบ้าง มีวิธีการเล่นยังไง มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของเกมเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่ทำให้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น เราเรียกว่า Storyboard นะครับ หรือว่ากระดานเล่าเรื่องราวนะครับ ซึ่งมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง มีวิธีการใช้งานยังไง แล้วก็มีตัวอย่างยังไง เราควรจะเตรียมพร้อมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อหากันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของการวางแผน Storyboard กันนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ตัว Storyboard เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งเราเรียกว่าวัตถุประสงค์นะครับ ส่วนที่สองเราเรียกว่าการออกแบบวิธีการเล่นเกมนะครับ และส่วนที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการแยกส่วนประกอบเพื่อที่จะสร้างเกมนะครับ มาดูในส่วนที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยวัตถุประสงค์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยตัวว่ามีตัวละครอะไร มีเป้าหมายอะไรนะครับ แล้วก็ เริ่มต้นเกมเป็นยังไง จบเกมเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของออกแบบวิธีการเล่นและว่าเราควรจะมีด่านกี่ด่านนะครับ เกมเราหรือตัวละครเราเนี่ยมีการเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ มีการนับแต้มไหมนะครับ นับแต้มยังไงนะครับ ผ่านด่านยังไง ใช้เสียงหรืออะไรเข้ามาช่วยยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็มีขนาดของรูปภาพเล็กใหญ่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยคือส่วนที่หนึ่งและสองนะครับ เมื่อเราทำส่วนที่หนึ่งและสองเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะถือว่าตัวเนื้อหาหรือเรื่องราวของเกมเราเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมคือในส่วนที่สามนั่นเองนะครับ ก็คือการแยกส่วนประกอบในการสร้างเกมออกมาให้ชัดเจนมากขึ้น หมายความว่ายังไงครับ เช่นเราบอกว่าจะผ่านด่านหนึ่งได้เนี่ยต้องมีการกระโดดเพื่อเก็บของนะครับ แล้วก็ เมื่อเก็บของจนครบแล้วถึงจะผ่านไปในด่านถัดไปนะครับ ดังนั้นถ้าเรามาทำการแยกส่วนแสดงว่ามีการเดิน มีการกระโดด มีการเก็บ และมีการนับแต้ม อันนี้ครับคือเป็นการแยกส่วนประกอบของเกมให้ชัดขึ้น มันมีประโยชน์ยังไงครับ มันจะมีประโยชน์ว่าน้องๆเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าถ้าน้องๆต้องการจะสร้างเกมนี้ด่านนี้เนี่ยเราต้องใช้ชุดคำสั่งอะไรบ้าง และมันมีชุดคำสั่งไหนไหมที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังกังวลอยู่นะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเอาในชุดคำสั่งตรงนี้หรือวิธีการเล่นตรงนี้เนี่ยมาถามคุณครูอาสาได้เลยว่า ถ้าเราต้องการจะให้วิธีการเล่นเป็นแบบนี้เนี่ยหรือขั้นตอนเป็นแบบนี้เนี่ยครูอาสาคิดว่าต้องใช้คำสั่งไหนนะครับ หรือในระหว่างสัปดาห์เองถ้าเราอยากจะลอง search ผ่าน YouTube เองเราก็จะสามารถระบุได้เลยครับว่าเราต้องการรู้หรือต้องการวิธีในการทำชุดคำสั่งอันไหนนะครับ ก็ทำให้เราทำเกมได้เสร็จรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงตามกับสิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่า แล้วไอ้ตัว Storyboard เนี่ยถ้าเราเขียนออกมาจริงๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มต้นเขียนยังไงเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของครูพี่กันกันนะครับ อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ Storyboard นะครับที่ครูพี่กันทำไว้นะครับก็จริงๆเนี่ยคุณครูพี่กันเนี่ยทำไว้ให้น้องๆทุกคนแล้วนะครับจะมีอยู่ ยี่สิบสี่ คนที่อยู่ในคลาสนี้นะครับจริงๆเราสามารถถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่มาดูย้อนหลังเนี่ยสามารถหาชื่อตัวเองได้จากตรงนี้นะครับกดปุ่ม All Sheet นะครับแล้วก็หาชื่อตัวเองได้เลยนะครับก็จะมีหน้าเปล่าๆของตัวเองขึ้นมาแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตัวอย่างที่เดี๋ยวครูพี่กันจะเล่าให้ฟังนะครับว่าไอตัว Storyboard เนี่ยมันต้องเขียนยังไงนะครับอย่างแรกอย่างที่ครูพี่กันเล่าไปนะครับส่วนวัตถุประสงค์นะครับก็จะมีตัวละครนะครับอันนี้เป็นนักบินอวกาศชื่อกันกันนะครับ เป้าหมายก็คือว่าเก็บชิ้นส่วนยานอวกาศในแต่ละด่านเพื่อซ่อมยานตัวเองแล้วก็เดินทางไปจนถึงดาวเสาร์ผ่านสี่ด่านนะครับส่วนด่านที่ห้าเนี่ยคือเป็นด่านภาพเคลื่อนไหวเพื่อที่จะบอกว่าโอเคถึงดาวเสาร์แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็จะบอกวิธีการเล่นเข้าเอ่อโดยคร่าวๆนะครับว่ามีการกระโดดข้ามสิ่งของไต่บันไดหรือเก็บชิ้นส่วนของยานนะครับในส่วนที่สองเองเนี่ยเราจะเริ่มมีการออกแบบวิธีการเล่นที่ลงลึกมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูพิการซูมอีกนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับในส่วนที่สองนี้นะครับก็คือเราก็จะครูพิการก็จะแบ่งย่อยนะครับว่าเป็นด่านๆและในด่านที่หนึ่งเนี่ยมีฉากอะไรบ้างมีฉากเป็นดาวอังคารนะครับมียานอวกาศพังมีควันขึ้นมานะครับมีการให้ตัวละครเนี่ยกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับมีซาวมีเสียงต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับจะให้ เอ่อทำอะไรต่อนะครับ ในด่านที่สองก็จะเป็นการไต่บันไดแสดงว่าการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปแล้วจากของเดิมเนี่ยเป็นการกระโดดนะครับในด่านที่สองและสามจะเป็นการไต่บันไดแทนนะครับแล้วก็มีการวางวัตถุในตำแหน่งต่างๆเพื่อให้ตัวละครไปเก็บนะครับด่านที่สี่เนี่ยเป็นการที่กระโดดมีการให้เดินหรือกระโดดที่ยากขึ้นนะครับแล้วก็มีการที่ต้องฆ่าเอเลี่ยนด้วยนะครับหรือสร้างหรือฆ่าบอสนั่นเองนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขบอกนะครับว่าบอสจะตายต้องยิงกี่ครั้งอันนี้คือสิบครั้งนะครับแล้วก็เจอวัตถุชิ้นสุดท้ายเก็บวัตถุแล้วก็ไปที่จุดวาร์ปนะครับ ส่วนในด่านสุดท้ายหรือด่านที่ห้าก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นภาพโชว์นะครับว่าเราได้เล่นเกมนี้จนสำเร็จแล้วอันนี้เนี่ยคือองค์ประกอบเรื่องราวในส่วนที่สองนะครับก็คือวิธีการเล่นนั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่สามคือการแยกส่วนสำหรับสร้างเกมให้ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้าเราดูจากส่วนที่สองเนี่ยเรามาแตกขั้นตอนเช่นเรามีสี่ด่านมีห้าเออเรามีสี่ด่านแล้วก็มีฉากสุดท้ายหรือด่านที่ห้าเนี่ยเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับแสดงว่าเราต้องมีการสร้างฉากขึ้นมาจำนวนห้าฉากนะครับแล้วก็ต้องมีชุดคำสั่งในการให้ตัวละครเดินซ้ายเดินขวาหรือกระโดดหรือไต่บันไดได้นะครับมีการยิงกระสุนมีการสร้างจุดวาร์ป มีการใช้ตัวแปรว่าเริ่มต้นสิ้นสุดอย่างไรนะครับมีการโคลนเอเลี่ยนเพื่อที่จะเป็นบอสให้เราฆ่านะครับ มีการสร้างเงื่อนไขนะครับในการเก็บวัตถุถ้าไม่เก็บวัตถุเนี่ยก็จะไม่เห็นจุดวาร์ปนะครับหรือว่ามีการ บอกนะครับว่าต้องยิงกี่ครั้งบอสถึงจะตายนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะถือเป็นในส่วนที่สามสำเร็จและก็จะเป็นในเรื่องของการแยกออกเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือการที่เราทำ storyboard ออกมา เมื่อเรามี storyboard ที่ชัดเจน มีขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเกมตามขั้นตอนที่เราวางไว้ได้ หรือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราต้องการโคลนตัวเอเลี่ยนเนี่ย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าวิธีการโคลนมันทำยังไง เราก็จะสามารถบอกมาบอกครูอาสาได้เลยครับว่าเราติดที่ข้อนี้หรือเราสามารถไปใน YouTube ได้เลยนะครับ ว่าการโคลนเอเลี่ยนเนี่ยมันทำยังไงได้บ้าง ก็จะสามารถไปดูใน YouTube กันได้เลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของตัว เอ่อ storyboard นะครับที่น้องๆจะต้องทำกันก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเกมจริงๆนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวครูวิการจะขอเล่าเกณฑ์การวัดผลในวัน Big Day กันเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราสร้างเกมกันมาแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยพี่ๆจะดูวัดผลกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราดูเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ อย่างที่สองเราดูเรื่องของความซับซ้อนของคำสั่ง มีความหลากหลายไหม มีความยากแค่ไหนนะครับ อันที่สามเนี่ยดูความสมบูรณ์ของเกมนะครับ ว่ามีการเริ่มต้น มีการจบเกมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการบอกไหมครับว่าตัวเกมนี้มีวิธีการเล่นยังไงนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็คุณครูก็จะไปตรวจสอบว่าเกมนี้มีบั๊กหรือเปล่า บั๊กบั๊กคืออะไรนะครับ บั๊กคือจุดบกพร่องของเกมที่เราต้องทำการแก้ไข เช่นเราอาจจะเขียนอยู่ในขั้นตอนว่าถ้าลูกบอลไปชนขอบจะให้เป็น game over นะครับ แต่ว่าคุณครูลองไปเล่นแล้วชนขอบก็ยังไม่ game over แสดงว่ามีบั๊กเกิดขึ้นในเกมเรานะครับ อันที่สี่จะเป็นการโหวตจากเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆลองเล่นเกมของทุกๆคนแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้าง หรืออยากโหวตให้ใครนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการนำเสนอผลงานของเกมที่เราสร้างมานะครับ ซึ่งในเรื่องของทักษะการ presentation เนี่ยคุณครูจะมีการจะจะมีการสอนในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคมาบอกกันด้วยนะครับ ว่าการ presentation ที่ดีเนี่ยเราควรจะมีต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มคุยเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับครูพี่กันขอฝากการบ้านให้น้องๆหน่อยนะครับ ก็คือการบ้านของเราจะมีด้วยกันสองข้อนะครับ อันแรกจะเป็นการทำเกม platformer ตามที่คุณครูพี่กิ่งได้สอนไปในวันนี้นะครับ อันที่สองคือให้น้องๆเนี่ยทำ storyboard ตามเรื่องราวของเรานะครับ วันนี้เนี่ยน้องคนไหนที่เข้ามาในคลาสนะครับ แล้วก็ทำไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยแต่อยากปรับแก้ไขเพิ่มก็ขอให้ปรับแก้ไขได้เลยนะครับ ส่วนน้องคนไหนที่มาดู YouTube ย้อนหลังเนี่ยก็ทำตามได้เลยนะครับ โดยอยากให้ส่งมาให้ให้พี่ๆหรือครูอาสาได้ดูนะครับ ก่อนวันอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยส่งมาก่อนวันศุกร์หน้านี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็เราจะมี feedback กันในคลาสในวันเสาร์หน้าอีกทีนึงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเรา หรือว่าในกลุ่ม Facebook ของเราได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับ ตัวลิงก์ของเอ่อตัว Storyboard นะครับ เดี๋ยวครูการจะเอาไปแปะไว้ในลิงก์เอ่อที่อยู่ใน YouTube ให้เลยนะครับ ยังไงก็ไปคลิกแล้วก็ไปเริ่มทำในนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ